มา มาเต้นให้ดูหน่อยเร็วๆ
ยังไม่
อันนี้อันนี้ก็เป็นโชว์พิเศษแอบแอบทำ
ยังหนูยังไม่ มันมีอันนึงท่อนหนูที่หนูต้องเต้น
อ๋อเออแล้วแล้วหนูแบ่งท่อนนั้นนี่ยังที่ต้องออกมาโชว์เดี่ยวอ่ะหรือไม่ ยังแล้วอันนี้ครบยัง
มีท่อนหนูด้วย
ยังไม่ครบ
แต่เหลืออีกท่อนหนึ่ง
อ๋อเลยแค่ท่อนเดียวเอาให้ทันนะ แล้วดูคนนู้นแอบแอบแอบ <laughs>
หน้าหนู
มาอีกห้อง โชว์พิเศษ เอาแล้วกีตาร์ไม่ดีเหรอ
เอาอันนี้หนูเขาเขาซ้อม หนูเรียนรู้ท่อนใหม่อยู่ ใช่
อันนี้ร้องสูงไม่ได้ต้องให้คนนี้ร้องเออนะอ่ะเอาใหม่ ซ้อมดนตรีวันที่สอง
เองแล้ว
สอง
คืนนี้คงเราก็
สาม
ไหนไหน
สี่
ตัวฉันก็ใช้ชีวิตไป
ห้า
แค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น
เจ็ด
เท่านั้น
แปด
ก็คิดถึงเธอ
หนึ่งเออ
อยากรู้
ปรับอะไรเหมือนกันเหมือนกัน เอาใหม่นะ นี่หมุนตัวนี้หมุนตัวนี้หมุนนิ้วโป้ง เออ ไหนอ่ะอะไร โอเคสี่สามพันสองก็เยอะอยู่ ไปไปห้องห้องนาฏศิลป์นาฏศิลป์ ซ้อมวันที่สองนะอันนี้เพิ่งซ้อมวันที่สอง เป็นไงทีมแดน
อุ้ยครูได้แล้ว แต่ว่าซ้อมให้คล่องกว่านี้
ใช่เดี๋ยวครูจะมาตรวจสอบความสวยงามด้วยนะ
แล้วแต่ว่าต้องซ้อมให้คล่อง
Passing right away, oh
ตอนนี้ตอนนี้นักร้องไม่เท่าไหร่แล้วตอนนี้มือกีตาร์อย่างเดียวแล้ว ชอบชอบหลุดหลุดปุ๊บนักร้องเขาก็จะสะดุดตาม
ไม่ก็ตอนแรกใช่ไหมหนูอยู่ตรงเนี้ยแล้วคือพอลองไป
Now you
นั่นแหละเอาใหม่
you knew I wasn't shy
นั่นแหละอย่างนั้นแหละหาเล่นนะหาเล่น
ร้องอย่าง
ทำไมต้องเอียงตัว
ไม่มีแรง
งอ
Is flawless.
ขยับเก้าอี้กับขยับอันนู้นขยับอันไหนง่ายกว่าลูก ฮะอันนี้มันติดตีนตุ๊กแกแล้วหนูขยับอันไหนง่ายกว่าเออ ขยับอันนี้กับเก้าอี้ง่ายกว่า เนี่ยมันซนเนี่ยมันซนมันเลยได้มาตีกลอง
Tired lonely place.
ไม่เอา
อ่ะตั้งแต่แรก ตอนแรกยังไม่ขึ้นนะ ไปรอขึ้นท่อนฮุก เพิ่งเล่นเบสวันที่สอง เพิ่งตีกลอง เมื่อวาน
Wonder if you knew I was such a
หนึ่งสอง
This night is flawless.
ใช่เหรอ
อ้าวหนูนึกว่าต่อเลย ก็ท่อนฮุกแบบ
ท่อนฮุกเสร็จปุ๊บแล้วมันมาอันนี้เลย
ไม่ไม่ไม่ท่อนฮุกก็ลงมาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปฮุกตรงนี้ลูก
อ๋อ
เอออ่ะเอาใหม่กอขึ้นใหม่
ดูดูแบบมีความสุข
สวัสดีค่ะพวกเราวง
ไหลปืน
เอ้ยลืมบอกว่าหนูต้องดีดเป็น
วันนี้เราจะมา
ได้อ่ะขึ้นดิขึ้นดิ เดี๋ยวหนู
ที่ ผิดที่เอาใหม่นะทุกคน
ถ่ายไว้อีกแล้วเหรอ
Forcing love and
Intro
หนูหนูค่อยหนูค่อยไปขึ้นตรงตรงเสียงร้องก็ได้
ใช่นั่นแหละหนูไปขึ้นไอ้นี่เลยไง
เออ
ตอนนี้ยังไหลเปื้อยอยู่ไหมคะ
เอาใหม่นะ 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 เอาใหม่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 
เปลี่ยนชื่อ
ใหม่เลยดีกว่า อ่านใหม่อ่านใหม่เป็นไหลไม่ปืน
เป็นไง รอดไหม
เหนื่อยมาก แล้วก็
เบื่อยัง
เพลงมาก เบื่อเพลงมาก
เบื่อหลอนหูแล้วใช่ไหม
อยากเต้นเพลงอื่นแล้ว
ถ้าขี้เกียจถ้าเบื่อแล้วก็ปิดคอมปิดแอร์แล้วก็ลงไปข้างล่าง
ยังไม่อยากลง
อ่ะยังไม่อยากลงก็อยู่นี่แหละเออ
อยู่นี่กลับพร้อมกันเลยได้ไหมคะ
ฮะ
อยู่นี่แล้วกลับพร้อมกันเลย
ใช่กลับประมาณเกือบหกโมงอ่ะ
โอเค
ไปไป
เธอกลัวเธอลงหรือเปล่า
ซนจนได้เรื่องเนี่ยซนจนได้เรื่อง คนนี้ก็ซนเหมือนกันเล่นเบส
แต่ฉันรู้ดีว่าเธอ เข้าใจไหม คนคน ดูแลเธอดีหรือเปล่าถ้าเธอยิ้มฉันก็ดีใจ แต่โปรดอย่างนี้ฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนตกลงมา
ไปเรื่อยเลย จี
ตืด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 
เอาขึ้นขึ้นขึ้นก่อนนะไม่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 ฮุก
ฮะ ฮุกตืดตืดเออเออ ไม่
ฮุกก่อนดิยังเล่นไม่ได้เลยพัชยาจะเอาอะไรนักหนา
ยังเล่นไม่ได้
หัว
เออเดี๋ยวดู
เอา โต๊ะหนึ่งสองสามและสี่หนึ่งสองสามและสี่ สามและสี่หนึ่ง เอ้ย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 ไปแล้วไปแล้วกอง
เนี่ยไปเรื่อยไหลปื๊ดเลย
ลง ลงลง โนเอาใหม่ให้เน้นตัวไหนเน้นตัวหนึ่งกะ หนึ่งสองแล้วก็สี่ ลง ลงขึ้นลงขึ้นลงลงตรงขึ้นลงขึ้นลงให้เบา เออลงลง แล้วก็ช้าช้ากว่านี้ด้วยช้ากว่านี้ด้วย เออ เออ เบากว่านี้เบากว่านี้ตรงขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ เออนั่นแหละลง เออ เบาเบาลงเบาลงอย่าไปดีดโดนเยอะ เอาใหม่ เออประมาณนั้น นั่นแหละอย่างนี้เลยให้มันได้อย่างนี้ทุกรอบจริง
อือหือ
ใช่ไหมเสียงมันสำเนียงมันต่างกัน กับที่หนูเล่นตั้งแต่ทีแรกอ่ะ
พยายาม
เออ แล้วมันจะเป็น professional มากขึ้น
แล้ว
คนนี้ว่าไง
ตั้งเล่นไปเลย
ซ้อมสิเธอ
นิ้วฉัน
เวลาเหยียบกระเดื่องอ่ะเหยียบอย่าให้มันถอยกลับมาเออนั่นแหละค้างไปอย่างนั้น ไม่งั้นมันก็ถอยกลับมาตีขาหนูใช่ปะล่ะ
ต้องโยกตัว
อ่าเก้าอี้มันอาจจะไม่ถนัดด้วยหรอมั้งมันไม่ใช่เก้าอี้อันเนี้ย
แต่หนักนิ้วกลาง
เอ๊ะ
พี่เข้ามีดี เท่ว่ะ
เออถนัดยังถนัดยังเออ นั่นแหละอ่ะเอาใหม่
โอ้ไม่ได้
ตั้งแต่ต้นหรือว่าท่อนฮุก
นี่ก็จะต้นอย่างเดียวเลย
เนี่ยตั้งแต่ต้นเลยอะ
ให้กองซ้อมก่อนเพราะว่าเพิ่มเพิ่มเพิ่มโน้ตให้กองนิดนึง
พัชยา
ซ้อมไป
หลอนเลย
เอาดิเอาดิมันก็ได้แล้วนี่
ไปไหนอ่ะ
ท่อนฮุกไหม ท่อนฮุกอะ
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ต้นได้ปะ
ตั้งแต่ต้นได้ปะ
ท่อนฮุกเลยก็ได้อ่ะ
ถามตองเออได้แต่
ไม่ไม่แต่ว่านี่ตีท่อนฮุกนี่นะ
ท่อนใช่
นี่เริ่มตี
ใช่นี่แล้ว
ใช่ท่อนฮุกเลยท่อนฮุกเลย
อ่ะตั้งแต่ต้นเออโอเคอันนี้ตีอันไหน
ได้หมดก็ตั้งแต่ต้นนะครูเลย
ใช่
อ่า
แล้วก็ปล่อยด้วยตอนสี่อ่ะ
ฮะ
ปล่อยเท้านิดนึงให้มันเอออ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่เออ
ปล่อยเท้า
ยัง ยังเพื่อนเขาเล่นสองรอบใช่ไหมลูกสอง
เขาเล่นสองรอบแล้วใช่ขึ้นแล้ว
ขึ้นขึ้นแล้ว
หนูไป
หนูไปจีอยู่
ใช่หนูไปจี
เมื่อกี้หนูเล่นคอร์ด G เนี่ย
ใช่
เล่นผิด
ใช่
เออเอาใหม่เอาใหม่
ก็หนูบอกครูอย่าทักสิหนูกำลังไหลปื๊ดไปคอร์ดดีอยู่เมื่อกี้
เออ เอาอ่ะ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 แต่ไปไปคอร์ด D อะถูกอยู่แต่คอร์ดแรกผิดเออรอคอร์ด
เนี่ยครู ครูนัดไปสะดุดพึกเลยเมื่อกี้
G เลยอ้าวไป
เอาเอาเอาสิเอานะเอานับนับ
สองสาม สี่ เออ พาลูกสาวซ้อมอะ ซ้อมโชว์จ้า แดนเซอร์เต้นไปแล้ว
เป็นได้ดีมาก
เยี่ยมมากพรุ่งนี้เตรียมพร้อมโชว์
พร้อมแต่ว่าไม่รู้เสื้อพร้อมหรือเปล่า
ชาพรุ่งนี้พร้อมโชว์ แน่มีแฟลชด้วย แอนน่ะ ทีมฮอป เจ็ด สี่ three nine nine three